แมวเป็นลูคีเมียกับเอดส์แมว น้ำหนัก 5 กิโลกรัมให้กินมะโฮเบต้ากลูแคนปริมาณเท่าไหร่นะครับ ก็จริงๆเนี่ยผมอยากจะแนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพกับประสิทธิผลให้ดีที่สุดนะครับสำหรับการใช้ตัวมะโฮเบต้ากลูแคนเนี่ย คือเอาปริมาณไปก่อนก็ได้นะครับ ก็คือ 9-12 ซีซีต่อ 1 วัน จากนั้นเนี่ยมันจะมีในส่วนของปัจจัยว่าน้องแมวเนี่ยเขาเป็นเรื้อรังมานานแค่ไหนด้วยนะครับ เป็นโรคอะไรประกอบหรือเปล่าเนาะอย่างบางเคสเองเนี่ยผมเคยช่วยเคสที่เป็นลูคีเมียกับติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับก่อนจะฟื้นตัวเนี่ยประมาณ 1 เดือนครึ่งเลยนะครับในระหว่างนี้เนี่ยเราก็ต้องให้น้ำเกลือใต้ผิวหนัง นะครับ ช่วยประคับประคองเขาไปด้วยนะครับ เพื่อให้เขายังมีพลังงานไหลเวียนนะครับ ประคองเขาไปด้วยนะครับ ไปเรื่อยๆได้นะครับผมหรือว่าบางเคสเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีปัญหาหลายอย่างนะครับสำหรับลูคีเมียมันอาจจะ มีการแสดงอาการเรื่องของ ถ่ายเหลวนะครับ หรือว่าท้องผูกนะครับสลับกันไปก็ได้นะครับ หรืออาจจะเกล็ดเลือดต่ำอย่างเดียวก็ได้นะหรือบางเคสเองอาจจะโลหิต จางมากๆนะครับ หรือว่ารับการถ่ายเลือดไปแล้วสำหรับเคสที่รับการถ่ายเลือดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ไขกระดูกไม่สามารถผลิตได้แล้วก็ยิ่งไปถ่ายเลือดด้วยนะครับ อันนี้ผมบอกว่าผมจะเขาเรียกว่าผมจะไม่เข้าไปยุ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันช่วยยากและมันไม่คุ้มค่าที่ ในการเข้าไปเสี่ยงอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่โลหิตจางแต่ยังไม่ได้รับการถ่ายเลือดนะครับ แต่ว่าไขกระดูกเริ่มที่จะไม่ผลิตเลือดแล้ว กรณีนี้เนี่ยช่วยได้นะครับ แน่นอนว่ามีหลายเคสด้วยที่สามารถกระตุ้นได้ เห็นได้ชัดภายใน 2 อาทิตย์จนถึง 4 อาทิตย์นะครับ เริ่มที่จะขึ้นได้นะครับผม แต่บางเคสเองก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของต่อมน้ำเหลืองโตนะครับ หรือว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเลยก็ได้นะครับผมหรือบางเคสเริ่มมีเนื้องอกมีน้ำผิดปกติเกิดขึ้น มันแตกต่างกันมากๆนะครับ ซึ่งในแต่ละ ปัญหาเองมันก็จะมีการใช้ตัวมะโฮเบต้ากลูแคนมาร่วมกับยาหมอนะครับ แพทย์แผนปัจจุบันนะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้อาหารเสริมอื่นๆที่ หาซื้อกันเองนะครับ เพราะว่ามันอันตรายเกินไปนะครับ แล้วประสิทธิภาพผมไม่แน่ใจด้วยนะครับ จากที่ควรที่จะบางเคสเองนะครับ ควรที่จะต่อมน้ำเหลืองยุบได้นะครับ หรือประมาณนั้นนะครับ มันก็กลับกลายเป็นว่า มันไม่เห็นผลนะครับผม มันก็ ถ้ามาไล่เรียงดีๆ มันก็มีส่วนสำคัญนะครับ ในเรื่องของการหาอะไรมาทานเยอะเกินไปด้วยนะครับ ก็ยิ่งไม่ปลอดภัยนะครับผม ทีนี้ก็ ระยะเวลาการฟื้นตัวเนี่ยผมอยากจะให้ประมาณ เบื้องต้นนะครับ 15-45 วันเลยนะครับ ผมขึ้นอยู่กับปัญหาอาการนะครับ ความเรื้อรังต่างๆนะครับ รวมถึงการที่จะใช้ร่วมกับ ยาหมอมี 1 ตัวนะครับ ที่ผมอยากจะให้ มีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้าเริ่มกินมะโฮแล้วก็คืองดยาปฏิชีวนะ หรือยาฆ่าเชื้อ 1 ตัวนะครับผม นอกนั้นเนี่ยสามารถที่จะ สามารถใช้ได้ปกตินะครับผม